ครับ
เราก็จะได้ดูหนังสนุกแน่
อืม
อืม
เลยเป็น
อืม
ครับเอาละ
กำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแต่
ครับ
ครับ
ฝ่ายอีกฝ่ายที่กำลังจะไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดน่ะ
ครับ
คุณต้องรู้ฝ่ายตรงกันข้ามด้วยว่าเขาจะเกณฑ์ได้เร็วเพราะเขาฝึกตั้งหลายครั้งแล้วของคุณไม่ได้ฝึกเหมือนเขา
อืม อ๋อเขาได้เตรียมว่าทดสอบไปแล้ว
ทดสอบ
เขาสวนสนามมาสองปี
ทดสอบไปแล้วใช่ไหมทดสอบเรียกไว้แล้วนะ
ไม่เขาสวนสนามสองปี
อ่า
โอ
แล้วเขา
ครับ
เค
ผ่านกระสุนผ่านอะไรมาเยอะ
ครับ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้สวนสนามสองปี
ครับ
กระสุนเนี่ยยังผ่านไม่เยอะเจอแต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อืม
ครับ
เลยเที่ยวนี้ต้อง
ยังหลบไม่คล่องอ่ายังหลบไม่คล่องหาต้องไปฝึกตัวเอง
เออ ตอนนี้ก็เลยต้องให้กิน เอ็ม ร้อยไปก่อน
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละคุณจินจัง
ขอบคุณนะคุณจินจังฮะ
ขอบคุณ
สวัสดี
มีสาย
นะครับ
ค่ะ
รออยู่ฮะ
ขอบคุณนะครับ
ไปสายคุณสมพงษ์เลยฮะคุณสมพงษ์สาแก้วครับ
สวัสดีครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณประจักษ์คุณสมพรครับ
ครับ
รอนานหน่อยนะอ่ะเชิญครับ
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับโทรติดยากเหลือเกินครับ
อ๋อครับ
โอ้นี่โชคดีมากเลยที่โทรติดนะ
ครับครับผมโทรตั้งนานหลายหลายทุกวันนะครับโทรหมดทุกวันแต่ไม่เคยติดเลยครับ
ครับ
ครับ
อืม
ก็ได้จะดูได้จะดูเขาฟังเขาพูดอยู่ครับ
เอาละ อ่าได้ได้พูดเองบ้างแล้วเชิญนะ
ครับ
ครับก็ แสดงความคิดเห็นหน่อยคือ คนที่ไปให้กำลังใจนะครับเพราะว่าอย่างเสื้อแดงเขาเคยไปให้กำลังใจฝ่ายคุณจตุพรนะครับ
ครับ
ก็ไม่เห็นมีใครเขาก็ไปยุ่งเกี่ยวเลยเนาะเขาก็ปล่อยให้คุณไม่ให้กำลังใจมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่เราแบบผมก็อยากให้แบบว่า
ครับ
คนอื่นไปให้กำลังใจใครก็แล้วแต่ก็เสื้อแดงก็อยู่เฉยๆก็ได้ครับทำถ้าทำอย่างนี้เหตุการณ์มันก็มันก็จะบานปลายจริงไหมครับ
ครับ
อืมก็คือเสื้อแดงไม่ต้องไปเวลาเวทีของใครเวทีของมันแยกกัน
ต่างต่าง ครับ ครับครับผมก็ต่างคนต่างให้ความอิสระต่อกันนะครับ
ครับ
ครับ
ประชาธิปไตยใช่ไหมครับเรา
ครับ
เราอย่าไปนั่นอ่ะ
ครับ
ก็
คือ
ต่างต่างต่างคนก็ต่างนั่นนะครับไม่ใช่ว่า
อืม
เวลาเขาไปให้กำลังใจปุ๊บแล้วก็คุณก็มาก่อกวนเขาอย่างเงี้ยนั่นแหละมันมันมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความแตกแยกมันมันจะบานปลายอีกนะครับ
ครับ
ครับครับก็
โอเค
ก็คือเวทีใครเวทีมันตามระบอบประชาธิปไตย
อย่าอย่ามาเผชิญหน้ากัน
ครับแต่บางทีก็ผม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 ก็ดูตามข่าวนะครับมันก็มีการปลุกระดมกันด้วยนะ
ครับ อืม
อย่างอย่างที่ คนที่จะให้กำลังใจของคุณครูก็มีผมผมก็ดูหลายช่องเนาะ
ครับ
ทีวีอ่ะ
ครับ
อืม
ก็มีคนบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเยอะๆต้องไปให้กำลังใจอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืม
อย่าอย่าให้กำลังใจเฉพาะในที่ที่เขา ลงในไอ้นั่นอ่ะเฟซบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขานั่นน่ะ
ครับ
อาจารย์อย่างนั้นอ่ะขอให้ไปขอให้ไปที่กองปราบเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับครับอืมอืมอ่ะ
ทีนี้ข่าวสารมันก็เนาะฝ่ายแดงเขาก็
ครับ
ครับ
รู้อย่างเงี้ย
ยุคนี้มันไปเร็วฮะแป๊บเดียว
ครับผมแป๊บเดียวทีเนี้ย
มันมีสื่อสารเยอะสื่อออนไลน์เนี่ย
ต่างคนต่างสื่อสารทีนี้มัน
อืมอืม
แต่แต่ผมตั้งตั้งข้อสังเกตว่า เสื้อแดงก็เพลาๆหน่อยก็ได้เนาะเพราะตัวเองก็ ยังไงก็นั่นอ่ะเวลาเขานั่น ก็อย่าไปกวนเขาเลยให้ให้
ครับ
ครับอ่าอ่า
ให้เขาไปเขาก็ไม่ได้ไปได้แบบเพราะเขาก็
อ่ะ
ครับเอาละ
เขาก็แสดงออกตามตามวิธีทางประชาธิปไตยถึงคิวเราก็ไปแสดงออกอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่พอเวลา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 เราแสดงอะไรขึ้นมาก็ไม่เห็นมีใครเขาไปกวนเลยเนาะ
ก็จะได้จบจบกันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเอา ครับ อืมเอาละคุณสมพงษ์ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ
ครับเอาละ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีขอขออภัยมีสายรออยู่นะครับคุณตีพังงาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอืม
เชิญครับคุณเตี๋ย
เป็นยังไงจะบานปลายไม่บานปลายอืม
อ่าคุณประจักษ์ครับ อ่าผมอยากจะถามว่าไอ้เสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่เข้ามาให้กำลังใจใครกันแน่
อืม
ครับ ดูแลกำลังใจใครฮะ
อ่าเสื้อให้กำลังใจใครครับ
อืมเสื้อเหลืองก็มาให้กำลังใจนะครับอาจารย์ที่ถูกกล่าวหา
ครับผมเสื้อ
อาจารย์โรงเรียนนานาชาติอืม
แล้วแล้วเสื้อแดงอะครับ
ส่วนเสื้อแดงก็มาให้กำลังใจเจดาแต่ว่าไม่มาทั้งคู่
แล้วเขานัดกันวันไหนกันแน่
อืม เขาเขาเขานัดยี่สิบเจ็ด
ก็ก็นั่นแหละสื่อกันไปสื่อกันมานี่ก็เลย
นัดยี่สิบเจ็ดอืม
อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่วันที่ยี่สิบห้า
อืมอืม
อ้าวแล้วเขาเข้ามาทำไมกันนะ
คือสื่อสารกันหมดอะเข้าใจผิดกันหมดละแต่ว่าเวลามาลุมมาตุ้มไม่ผิดเลยนะโดนนะ
อ๋อ
<laughs> โดนโดน
อ๋อ
ครับ
หัวล้างข้างแตกแล้ว
ที่จริงอ่าพวกแกนนำอะไรพวกนี้น่าจะมีระบบข่าวกรองบ้างนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าออกอะไรเข้าใจผิดแล้วไม่ได้สอบถามอะไรเลยมันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
ผมว่าน่าจะ เช็คข่าวให้ดีว่าคนไหนคนไหนมาจะได้ไม่ต้องเที่ยวชนกันอยู่อีกอ่ะ
คือเข้าใจว่าคงเช็คข่าวแล้วล่ะ คุณคุณตีเข้าใจว่าเช็คข่าวแล้วล่ะแต่พอรู้ว่ามาแล้วตอนนี้แล้วก็มีการสื่อสารผ่านทางสื่อต่างๆนะครับบอกว่าตอนนี้โดนล้อมกรอบแล้วบาดเจ็บไปหลายคนแล้วโอ้โหคราวนี้ผิดไม่ผิดไม่รู้วันไหนไม่รู้แต่ว่าคิดว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้ก็ต้องมา
ครับ รีบมากันหน่อย
ครับผมก็ว่าคิดว่านะ
อืมอันนี้ส่วนหนึ่งอันนี้ส่วน ครับ
เสื้อเหลืองคงจะไม่ทำอะไรหรอก
อืม
ครับ
เพราะว่าดูที่ตั้งแต่เขา ชุมนุมครั้งที่ขับไล่คุณภูมิใจกับคุณสมัครอ่ะ ก็เขาเงียบไปเลยเห็นไหม
อืม
อืม
เขาไม่ค่อยจะมาสนใจเรื่องไร้สาระอย่างนี้อ่ะ
อืมอืมอืม
ครับ
แต่แค่กลุ่มเสื้อแดงน่ะโอ้โหตั้งแต่ว่า เป็นรัฐบาลนี่สเปะสปะเหลือเกิน
อืม
ออกมั่วไปหมด
อืม
อืม
โอ้น้องขอพูดบ้างไง
เออแต่ผมว่าคงจะไม่บานปลายหรอกนะ
มีกองเชียร์ด้วยมีมีแสงเสียงเชียร์อยู่ข้างหลังด้วยนะเนี่ยนะคุณตีนะเนี่ย
นี่ นี่เป็นกติกานี่ต้องต้องสายเดียวคนเดียว
อืมอืม มีกองเชียร์ด้วยนะอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> ลูกชายกับลูกชายลุ้น
ครับเอาละ
ครับ
เป็นเป็นไงสนุกด้วยเหรอหรือว่ายังไงเสียงลุ้นอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอเค
อยากจะพูดด้วย
อ๋อลูกลูกชายครับ
ลูกชายเหรอฮะอ๋ออา
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โตขึ้นโตขึ้นสงสัยเป็นแฟนคลับสำหรับแวดวงการเมืองแน่แต่อยู่สีไหนพรรคไหนไม่รู้นะก็ว่ากันอีกนะ
โอเค ครับเอาละ
ไม่ครับครับ
คุณตีขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณตีครับอ่า
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ไปที่อาจารย์สุชาติอาสามารถนะครับอาจารย์สุชาติสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านทั้งสองครับผม
อืมเป็นยังไงมั่งวันนี้เสื้อแดงก็ออกมาเสื้อเหลืองก็ออกมามีเอ็กซ์ไซส์เล็กน้อย
ครับ
อืม
อืมเพิ่งจะดูตอนสรุปข่าวครับผม
หลังจากที่เงียบกันไปนาน
เพราะวันนี้ อืมพานักกีฬาไปต่างจังหวัดครับผม
อ๋อเหรอไม่ไม่ได้ติดตามข่าวข่าวเลยเหรอก็ไม่รู้นายกผมไปอเมริกาสิรู้เปล่า
ครับ
นิวยอร์ก
โอ้ยเอ่อพอรู้อยู่ครับพอรู้อยู่ครับ
อ๋อพอรู้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเหลืองแดงเขาเขามีอะไรกันเล็กน้อยเนี่ยไม่รู้ใช่ไหม
ได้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 ดูตอนตอนสรุปแล้วครับผมแต่ไม่ได้ดูตอนสดๆ
สรุปก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะว่ามีการปะทะกัน
อืม
หัวล้างข้างแตกไปนิดหน่อย
นิดนิดหน่อยผมดู
เป็นไงดูจะบานปลายไหมคุณสุชาตินะ
ครับผม
ดูแล้วจะบานปลายไหมเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง
ไม่ไม่ไม่คงจะไม่บานปลายนะครับผมผมผมดูดูมันไม่ถึงถึงขั้นขนาดนั้นแต่ว่าเกิด เกิดรุนแรงกว่านี้ก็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 ยังเป็นปกตินะแต่ผมพูดในทางที่ดีนะครับผมผมว่าหลัง
ครับ
ครับ
จากมีเหตุการณ์แล้วทำให้ทั้งสองฝ่ายจะคิดเริ่มต้นกันใหม่นะครับผม
อืม
อืมได้กลับไปทบทวนนะอืม
แต่ว่าอันนี้ ครับเดี๋ยวผมอันนี้นะครับผม
พอได้แผลได้อะไรขึ้นไปก็กลับไปทบทวน
ครับผมกลับไปทบทวน
เออ ครับบางคนนี่บางคนนี่มีภาพปรากฏบนสื่อเนี่ยกลับไปเนี่ยต้องถามต้องตอบคำถามของคนที่บ้านด้วยบอกไปทำอะไรเห็นนะ
แต่ฝากฝั่งครับ
<laughs> มีการมีการไปบรรลุประตูบอกคนอื่นเขาเนี่ยไปทำได้ยังไงเนี่ยต้องตอบคำถามด้วยนะบางคนเนี่ย
แต่แป๊บๆผมยังเห็นอาจารย์กบอยู่นะ ผมยังเห็นอยู่นะจำได้
ครับ
แต่ผมขอขอนี่นะครับจริงๆแล้วเสียดายนะผมยังเสียดายมือปราบหูดำนะถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเราอยู่เลยผมเสียดายมากๆเลยเนี่ยคนดีศรีอยุธยานี่ไม่น่าจะปล่อยหลุดมือไปเลย
ครับ ได้ ได้ปราบม็อบวันนี้แน่นะ
อืม
ครับแต่ถ้าว่าปราบถ้าเรื่องนี้แกถนัดเลยแกเอาอยู่เลยเนี่ยคนนี้ผมเสียดายสุดๆเลยนะ
เอาอยู่
ครับครับ
ที่จริงที่จริงกรมตำรวจก็ใช้คนไม่เป็นเลยนะ
อืม
นั่นนะครับ
อาจจะใช้เป็นก็ได้เพียงแต่ว่ามันจังหวะมันไม่ลงตัวก็ได้
อืมใช่ใช่ใช่
คือเข้าใจว่าทางตำรวจเองวันนี้ก็ก็ไปกันเยอะนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็มานะฮะ
ไม่ได้ ไม่ทันเตรียมตัว
อืมอืมอาจจะไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนั้นอ่ะคือมันอยู่ๆมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลยฮะ
อาจจะไม่คิดว่าบานปลาย
ครับผม
อืมก็ก็พยายามนะผมผมเข้าใจว่าทางตำรวจเดี๋ยวก็พยายามนะครับแล้วก็พยายามกันทั้งสองฝ่ายให้อยู่คนละที่อ่ะ
ครับ
ครับแต่ว่าคือละ
แต่ไม่รู้มันยุคสมัยนี้มันมันสื่อสารกันเร็วมั้งอยู่คนฟากคนละฟากถนนก็สื่อสารกันรู้เรื่อง
ก็ ก็สามารถที่จะมารุมมาตุ้มกันได้
เออ มารุมมาตุ้มกันได้นะครับเอาละอาจารย์สามารถอาจารย์สุชาติขอบคุณนะฮะ
ครับผมขอนี้นะขอให้พระสยามเทวาปกป้องประเทศขอให้สุขไว้นะครับผมเป็นห่วงจริงขอบคุณสวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณครับอาจารย์สุชาติครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ใบสายคุณสุนันท์นะสาแก้ว
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่สาแก้วโทร
คุณประจักษ์กับคุณ
ครับ
ติดดีสาแก้ว
สมพรครับผม
อืม
เชิญนะคุณสุนันท์ครับ
เออ ผมว่า ประชาชนเนี่ยไม่มีจุดยืนของตัวเองนะครับ
ก็ไป
ประชาชนกลุ่มไหนอ่ะหรือประชาชนทั้งประเทศเลยเหรอ
ผมว่าตอนนี้ทั้งประเทศนะครับ
อืม
ก็ฝั่งหนึ่งแดงฝั่งหนึ่งเขียวก็ชัดชัดเจนแล้วเนี่ย
สถานการณ์ที่ทุกที่ผมมองดูอะ
อืม
ไม่ไม่จุดยืนยังไงฮะ
ครับ จุดยืนแบบ ยังไงอ่ะ คุณยืนคุณยืนอยู่ตรงไหนกันแน่ คุณจะเอาใคร
อืม
คุณจะเชียร์ใครกันแน่
อืม อืม
อืม
อย่างเสื้อแดงเนี่ย คุณทำแบบเนี้ย คุณทำเพื่ออะไร
อืม
ผมอยากจะถาม
อืม
อย่างเสื้อเหลืองก็เหมือนกัน
อืม
เพื่ออะไร
อืม
ครับ
จุดยืนของคุณน่ะอยู่ตรงไหนคุณหาคำตอบมาตอบให้ผมหน่อย
อืม อืม
ผมอยากจะรู้
ครับต่างฝ่ายต่างบอกอีกฝ่ายหนึ่งยั่วยุอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มก่อน
ครับ ครับ
อืม
คุณอย่าไปเป็นทาสของนักการเมืองผมขอขอร้องเลยครับ
อืม
ครับอืมอืม
อืม
อืม
คุณเนี่ยเป็นเจ้านายของเขา
อืม
คุณต้องคิดแบบนี้
คุณสุนันท์ก็ยังสั่งไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> คุณยงยุทธเมื่อวานนี่ <laughs> บอกว่าสั่งก็ไม่ได้นี่วันนี้หลบไปโน่นนะปลาจีนไม่ไปถึงสระแก้ว
อืม
ครับ
ครับ
เนี่ยแล้วอย่างตำรวจเหมือนกันครับตำรวจนะเขาไม่มีเวลามาดูหรอก
ครับ
ตอนเนี้ย เขาเขาไปโน่นครับเขาเอ่อยังไงอ่ะตอนเนี้ยเขา เรื่องเขาเรื่องยึดทรัพย์อย่างเดียวครับเพราะรายได้เขามันดี
อืม
อืม
ตำรวจนะเขาไม่มีเวลามาดูพวกคุณหรอก
อืม
ครับ
ไอ้เรื่อง
เอาแต่วันตำรวจวันนี้ก็มาเยอะนะวันนี้ตำรวจก็มาเยอะนะฮะ
สามร้อยคนนะสามร้อยคน
อืม
ก็ยังน้อยครับ
ครับ คือตอนแรกมันคนมันไม่เยอะอย่างนี้ไงพออยู่ๆมันพลึบมาเนี่ยมันก็เลยทำให้การรับมือเนี่ยมันมี
ไอ้เนี่ย
มันมันไม่ทัน
ปัญหาแต่ว่าก็เข้าใจว่าเป็นบทเรียนของทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ด้วยนะครับทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยฮะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกเขาเขาเขาต้องรู้อยู่แล้วแหละครับ
ครับอืม
พวกตำรวจเนี่ยเขาต้องรู้มาล่วงหน้าอยู่แล้วแหละ
อืมอืม
ครับ
ครับ
แต่แต่การทำงานของเขาอะผมว่ามันเขาไม่ให้ให้ค่อย ให้ความสำคัญตรงนี้มากเท่าไหร่ไง
อืม
เพราะเขาเขาก็เบื่อแล้วไง
อืมอ๋อตำรวจก็เบื่อแล้วเบื่อได้เหรอตำรวจอ่ะ
ผมว่าถ้าถ้าถ้า
ตำรวจเบื่อได้เหรอฮะมามาดูแลม็อบเนี่ย
โอ้คุณ เขาเขาเขาก็เบื่อครับแต่เขาพูดไม่ได้
อืมเหรอฮะ
อืม
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อพูดไม่ได้บ่นเอาแล้วกัน
ยังยังยัง ยังอย่างเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยไม่ต้องมีใครรับผิดชอบแล้วครับ
ครับ
ให้รักษากันเอาเอง
อืมอืม
อ่า
พวกเนี้ย
ไม่ต้องเยียวยา
อ่า
ครับไม่ต้องเยียวยาครับให้เยียวยากันเอาเอง
ครับ
ครับครับเอาละ
โอเคครับครับ
ครับผม
เอาละขอบขอบคุณนะครับ
ครับครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปสายคุณทวีชาตินะ
สวัสดีครับคุณทวีชาติครับ
สุรินทร์ยัง
ครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีทั้งสองครับ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงวันนี้ลุ้นหรือเปล่าทั้งแดงทั้งเหลืองเนี่ย
ผมมองดูแล้วมันยังไงนี่
ยังไงคืออะไรฮะ
มันยังไงก็อย่างที่เห็นนั่นแหละก็คือมารุมมาตุ้มกันนะอย่างที่เห็นได้แผลกันไปตามๆกันได้เลือดอ่ะอืม
ก็บอกว่า ประชาธิปไตยประชาธิปไตย
ครับ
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 อืม
แต่ดูๆแล้วไม่มีคน รักษากฎหมายเลยเนี่ย
อืม
มีมีมีเข้าไปไม่ทันบางจังหวะคนมันเยอะ
อืม
ตำรวจที่ ปราบหมอปราบอะไรเนี่ยซ้อมกันไว้เป็น พันๆไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
อืม อืม
ก็รู้อยู่ว่าเขาจะมา
อืม
จริงไหมฮะ
ครับรู้รู้นะรู้ว่าจะมาแต่ว่าเข้าใจว่าอาจจะคิดว่ามาแล้วมันเยอะไม่เยอะแล้วจะเอาอยู่ไงคิดว่าจะเอาอยู่ไงคือความจริงเนี่ยต้องติดตามข่าวคราวตั้งแต่ต้นนะเพื่อเพื่อความยุติเพื่อความเป็นธรรมกับทางตำรวจคือคุยกันเคลียร์จบเรียบร้อยแต่จะกลับกันแล้วนะฮะก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ย
มัน มันไม่ได้ ตำรวจปราบจรา ครับ
อืมอืม คือไม่ใช่ว่าตำรวจปล่อยปละละเลยแล้วก็ปล่อยให้มารุมมาตุ้มกันคือคุยกันจบแล้วนะฮะต่างฝ่ายต่างจะแยกกันแล้ว
ก็บางที
แยกกันแล้วแต่ว่า
อ่า
ครับ
พอนะคล้อยหลังปั๊บนี่ก็เอาละ
อืม
ก็ดูดูแล้วเนาะ
ครับ
ผมว่า ทั้งเหลืองทั้งแดงฮะ
อืม
อืม
รักษากฎหมายบ้างฮะ
อืม
ปากก็พูดว่าประชาธิปไตยธิปไตย
ครับ
มันเดือดร้อนประชาชนที่เขาเดินสัญจรไปมา
อืม
ครับ
รถติดเยอะวันนี้
ครับ
อืมรถติดเยอะ
ไม่รู้ทำอะไรกัน
อืม ใครที่มีมีลูกหลานไปเรียนแถวนั้นวันนี้ก็กลัวเหมือนกันกลัวลูกหลงนะ
ปากก็บอกว่า ได้อย่าง
หอวังหอวัง
อืมอืมอืม
ครับ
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 เพราะฉะนั้นก็คือจะทำอะไรกันก็